เออ
ก็เอามาจุดประกายนี้พอนึกได้ไอ้วิญญาณความดีมันหลุดไปเร็วไงฮะมันเข้ามาช่วงขณะหนึ่ง
เออ มีเคลียร์
อ่ามี
คือคือคือคุณคุณสนอเนี่ยนะ เราเราคงเล่าได้นะเพราะว่าเราเล่าถึงอ่า
ได้ คุณงามความดี
คุณฮะ
คุณงามความดี ที่กล้าพูดความจริงในสภา
<laughs> และ มันผ่านมาแล้วอดีตมันผ่านมาแล้ว
ท่านพูดไอ้สภาธาตุ
คุณงามความดีนะฮะ
อ่า
ก็ใช่ดิ สภาเขาบันทึกดินั่งติดกับผมเลยผมจำแม่นเลย
<laughs> คุณงามความดีเนี่ย
ที่กล้าพูดความจริง
ชมคุณมากกว่า
<laughs>
นะฮะ <laughs> คือคือแกท่านคุณสนอแกอยู่กับความหวังใหม่ แกก็มีกลุ่มของแกอยู่
ใช่
คุณสนอเป็นหัวกลุ่มของนักการเมือง นักการเมืองหลายคนนะครับ ที่โผล่หัวเป็นนักการเมืองตอนนั้นคุณสนอสนับสนุนมาเยอะ ให้รู้คุณคุณสนอบ้าง วันเกิดก็ถึงได้ไปกันเยอะไงแต่ตอนหลังร่อยหรอลง พวกนี้ไม่กตัญญู
นี่นะคุณ
ท่านปั้นคนมาเยอะ ถามว่าปั้นรัฐมนตรีนายกมากี่คนสามคน
โอสา ครั้งแรกกับปั้น
ท่านพูดได้เต็มปากนะ
นายกชาติชาย
ผมปั้นนายกมาสามคน
นายกชาติชาย
เออ
นายกจิ๋ว
อืม
อันนี้ไอ้สี่สิบบาทนะใช่ไหมอะไรนะเอ้ยปีสี่ศูนย์
ปีสี่ศูนย์
ไอ้ไอ้แกง
ชาติชาบรรบรรหาร
ต้มยำกุ้ง
บรรหารบรรหาร
ปั้นบรรหาร
พอแค่นั้นก่อน
แล้วก็ปั้น
สามสาม พอสี่นี่อันตรายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมพูดในรายการเลย คุณสนอครับ
ครับ
ผมไม่เรียกป๋านะเพราะเขาไม่ได้
ไม่ใช่พ่อเรา
<laughs> เอาแค่ว่าไม่เรียกป๋าก็พอไม่ไอ้เขาไม่ใช่พ่ออย่าไปใช้ดิ
เออถอนถอน
ถอนนะ ล้างปากด้วย
<laughs> น้ำสีเขียวล้างไม่ได้
นะ ใช่ไหม ผมพูดบอกท่านสนอครับ กรุณาอย่าใช้คำพูดว่าปั้นทักษิณนะครับ
ทำไมอ่ะ คุณอ้อ
อันตรายครับ
คุณอ้อใช่กับประท้วงเหรอ
ไม่ใช่ แกอย่าพูดว่าปั้นทักษิณให้เป็นนายกอย่าพูดทีเดียวนะครับ
เอ๊ะแต่เคยพูดไม่ใช่เหรอ
คนคนนี้เนี่ยอย่าพูด พูดไม่ได้ ก็ผมเราก็อยู่กับพรรคเรามานานเรารู้เป็นยังไง แกพูดน่ะ
เหรอ
ไม่ว่าทักษิณเนี่ยเนี่ยคนที่เสียผมปั้นนายกมาสี่คนแล้ว
ทักษิณก็หูแดงเลยสิ
แดงทุกอย่างเลย แดงถึงอ้อ อ้อก็แก้มแดงด้วยเพราะสวยไง
เออ แล้วอ้อ
พูดพูดนี่ดีหมดเลยนะ
อ้อน่ะสวยอ่ะ
สวย สวย โอ้ยถ้า ผม รวยแล้วเจอก่อนทักษิณนะอืม
ไม่เดี๋ยวนี้เขาก็โสดนี่
จะแอบจะแอบรักให้ดู
ไม่เดี๋ยวนี้ก็โสด
ยังรักอยู่ ฮะ
เดี๋ยวนี้โสดอ้อนะ
ยุ่งอะไรเขาอีกแก
หัวทิ้งอ่ะ
เอ้ยพูดได้ยังไง เขาไม่ได้ทิ้งเขาหย่ากันเขาหย่าตามนิตินัย
เหรอ ไอ้ภาษาอีสานเขาเรียกว่าทิ้ง
แต่พฤตินัยเขายังคงเราไม่รู้นะ ว่าพฤตินัยเขาอะไรกระทำอะไรกันหรือเปล่า เรื่องเกี่ยวกับความรักนะ
เออ
เอาล่ะ แกก็มีกลุ่มของแกอยู่ ถ้าที่ผมทราบมานะฮะ
ครับ
เด็กในคาถาท่านสนอนี่มีเยอะมากเพราะท่านสนอเป็นคนเป็นนักเลงคนหนึ่งที่ไม่ทิ้งพวก
ตั้งแต่อะไรนะไอ้
ที่กำลังพูดในชมท่าน
ชูวิทย์กุยอย่างนี้
ฮะ
ไปไหนมาไหนก็ต้องหิ้วน้ำไปบ่อยไปขาย
ท่าน เอ่อ
นั่งเครื่องบินชาวบ้าน
ท่านพลตรีสนั่นอีกท่านหนึ่ง นักเลงที่รักพวกจริงๆถ้าคำว่าพวกหรือเพื่อนแล้วเนี่ยแกจะไม่ทิ้งเด็ดขาด ช่วยช่วยเต็มๆแม้ตัวจะเจ็บก็ช่วยนี่ชายชาติทหาร
อันนั้น อันนั้นสไตล์เสนันท่าน
อ่าคุณสนอก็มีพวกอยู่ในคาถาเยอะ
เป็นคนใจกว้าง
ใช่ไหมฮะก็เลี้ยงดูกันมาอ้าวลงสมัครก็ช่วยอะไรเพราะแกกว้างขวางกว่าใครเขาเงินเยอะกว่าใครเขาเพราะท่านอยู่ติดเขมรพื้นที่ท่านก็อยู่ในเขมรมีบ่อนเขมร
ครับ เฮ้ยเงินใคร เอ๊ะแต่
บ่อนเขมรมีนะแต่ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าบ่อนท่านนะ
แต่สสเขาบอกว่าไม่ใช่เงินท่าน
<laughs>
<laughs> เงินคนอื่น
เงินยายประมวลนะฮะ <laughs> นะ หลังจากนั้นมีอยู่ประมาณสิบกว่าคน แต่พอมาสยบรวมกันปั๊บพอบอกว่าผมปั้นนายกคนที่สี่ตูมนั่นนะครับ เพราะว่าเงินตัวนี้นะถ้าที่ทราบนะท่านท่านคุณสนอจดถ้าเราพูดผิดเนี่ย ท่านก็ช่วยช่วยช่วยแถลงเถอะ
อภัย อ่า
ว่าความจริงไอ้อาทรเดี๋ยวตบ ความจริงไม่ใช่ก็พูดกันออกไปให้ประชาชนได้รับทราบเรากล้าอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าถ้าขัดจากสิ่งที่เราพูดท่านก็ช่วยช่วยบอกด้วยเพื่อเป็นบุญกับลูกหลานอย่างเรานะฮะ
อ่าใช่เราเป็น
ว่าพอหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยนะครับเนี่ยดูคนเก่งท่านนั้นอยู่กับท่าน ปวดหัวว่ะ
<laughs>
<laughs>
นะ
ไอ้ไอ้ก็
หลังจากนั้นฮะพอพูดจากนี้ไปพับนะครับ
เฉลิมนี่ถูกถูกฟ้องนี่ตอนนี้
คุณสนอเนี่ยจะต้องรับเงินงบหนึ่งของพรรค พูดอย่างนี้อะไรกันนะเพื่อไปดูแลลูกน้องไง
ฮะ
ครับ
น้องในคาถาไงใช่ไหมครับต้องไปดูแลในลูกน้องในคาถาเพราะลงสมัครวันนี้เท่านี้คนนี้เท่านั้นว่ากันไปตามตำแหน่งเก้าอี้เพราะคุณสนอเองก็ต้องได้เก้าอี้เพราะมีลูกน้องเยอะลูกหาผับ
อืม อืม เยอะเยอะเยอะลูกหาบ
พอมีปัญหาตรงนี้พับตรงนั้นแหละครับ หัวหน้าพรรคบอกว่าพี่เด็กพี่มีกี่คน ตอนหลังเหลือเท่าไหร่วะสิบสามหรือสิบเจ็ดเองนะค่อยลดลงเลยฮะ
ก็
ที่ลดลงเพราะอะไรฮะ
ก็เหลือกุยอยู่คนหนึ่ง
มันมันอ้อมจากท่าน ไปเข้าเข้ากับหัวหน้าเองหมดเลย ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
สายตรงสายตรง
กำลังกำลังก็เหลือน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่
เขาเลยถามว่าแล้วพี่มีเหลือเท่าไหร่เท่านี้เพราะฉะนั้นทุกคนเดี๋ยวมารับเงินกับผมเลยนะ
<laughs>
ว่าไง คุณไม่ต้องมีคุณไม่ต้องจ่ายเงิน
อ๋ออันนี้ที่มาที่ไปที่ ความจริงเลยปรากฏ
สังคมเข้าใจว่าอย่างนั้น
อ่า
อะไรที่ตามไปก่อนนี้ก็เอาท่านท่านก็ช่วยพูดให้ฟังด้วยเพื่อเป็นอานิสงส์
เนาะ
นะเราก็เป็นเด็กกันนะครับ
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายลูกน้องลูกน้องจ่ายตรงฮะ
ฮะ
อืม
หัวหน้าพรรคขายตรงเลย
อืม
ผมบอกแล้วอย่าพูดนะว่าปั้นทักษิณน่ะ คนคนคนนี้ไม่ให้ใครปั้นพ่อเขาปั้นแม่เขาปั้นก็พอแล้วแค่นั้น
ใช่
ใช่ไหมฮะอ่าหลังจากนั้นก็เกิดความรู้สึกเฮ้ยมันไม่ได้มันโอ้มันนะตำแหน่งตำแหน่งเพื่อนก็ถอยจนท่านมันไม่ให้เกียรติท่านจนเกินไปอ่ะคุณ
อืม
ฮะ
ตำแหน่งตำแหน่งก็ไม่มองมองผมไม่ใช่คำว่าไม่เห็นหัวนะเพราะ
ครับ
มาจากเรื่องของหัวจะไปพูดกันง่าย อืมไม่เห็นอะไรดี ไม่เห็นความสำคัญ
อืม
ทั้งที่ท่านมีความสำคัญล้นเหลือ
ไม่เห็นศักยภาพ
ล้นเหลือ
เหลือล้น
ที่ล้นน่ะเยอะกว่าที่มีอยู่ เนี่ยฮะ ก็เลยเกิดปัญหาได้ออกมาอภิปรายกันขึ้นและแต่แกติ่งเยอะนะ
ฮะ
เลือดเย็นเลยนะ
ถ้าที่ผมพูดทั้งหมดนี่ไม่แน่ท่านไปอ่านรู้ทันทักษิณเล่มสี่ของอาจารย์เจิมศักดิ์
ที่ อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อยู่ในนั้นด้วยครับ
แล้วก็มีคำนิยมของท่าน สนอเทียนทอง
เขียนให้เลย
เขียนหน้าแรกเลย
เออ นั่นคือเนี่ยโอ้กล้องเนี่ยมันเก่ง
<laughs> เก่งนานแล้ว
เออมีอะไรมีหมด
ฮะ
เห็นไหม
อืมเนี่ยฮะเล่มเนี้ย
นี่
เล่มนี้จะท่านจะรู้ชัด
ใช่
ผมไม่อยากจะรื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บไม่อยากเอามาเล่าเอามาอ่าน
อืม
สมัยก่อนอ่านจนเยอะแล้ว
ใช่
<laughs> ทำมาตั้งแต่หลาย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 วิวแล้ว
และรู้ทันทักษิณไม่ธรรมดานะ
ฮะ
พี่คณินบุญสุวรรณก็เขียนด้วย <laughs> ว่าทักษิณเป็นยังไง สุดท้ายก็
กลับไปอีก
เสีย คนเลย
มนุษย์
นึกว่าพี่เผงไปคนเดียวไม่พอนะพี่คณินบุญสุวรรณไปด้วยใช่ไหมครับ
เอาด้วย
งงไหมครับ
โอ้
ธรรมดาคณินบุญสุวรรณก็ต้องเป็น อะไรล่ะ
เกี่ยวกฎหมาย
ไปไหนก็ต้องอยู่ด้านหลังท่านประธานอุทัย
อืม
ฮะ
อืมยกหนึ่ง
แต่คณิน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเอ๊ะแต่
ฟื้นไม่มี
จะรีบรู้ไปไหนนะ
ก็ก็คงจะ
เออ
ไม่ได้เสียผู้เสียคนนะ
ไม่ไม่ได้เสียผู้เสียคน
ไม่ได้เสียคน เพราะชาวบ้านเราจะเรียกเสียหมา
ครับ
แต่
<laughs>
<laughs> คือคือไม่ได้คือไม่ได้แกไม่ได้เสียผู้เสียคนแต่ว่าคำพูดของไทยมักจะพูดว่าคนทำผิดก็บอกเสียหมาคนไม่เสียครับคนไม่เสีย
ไม่ ไม่ ผม ผมผมขำตรงที่ว่าไอ้รู้ทันรัฐธรรมนูญนี่แหละ เขียนดีนะ เขียนโดยคณินบุญสุวรรณ และในหนังสือเล่มนี้คณินบุญสุวรรณก็ไปมีคำคำเขียนอันนี้ด้วย
เขียนหน้าหลัง หน้าหน้าถัดมาคือมีคำเขียนด้วยชื่นชม
อืม
ก็แสดงว่าท่านสนอเนี่ยวันนั้นประชาชนยอมรับว่าท่านสนอพูดจริง
ใช่
ฮะ
เพราะพฤติกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดประเทศชาติกำลังพบกับคนคนหนึ่งตระกูลหนึ่งอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
แต่หลังจากนั้น
<laughs>
<laughs> อีรอบเดิม
เป็นเป็ดเลยครับ
<laughs>
กาบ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 
ไอ้คนเราเนาะ ไอ้คนเราเนาะ
เป็นเป็ดไปซะดื้อๆเลย
ดูไป
คนเราเนาะ
เหมาจะตอบว่าสรรพสิ่ง
นี่นะนี่นะนี่นะหลักเสาหลักต้องเป็นอย่างนี้
ประธานเหมาเขาบอกว่าท่านว่า สรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าก็ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง
คนไม่ดูหนังสือยังสอบได้
<laughs>
ดูหนังสือหัวแทบพังยังสอบตกนา
ตก
ฉะนั้นซ้ายควรไม่ไปดูมัน ผมท่องตรงนี้ไว้เสมอ
ใช่ไหม
ใดๆในโลกล้วนอนิจจังแต่เด็กอย่าเชื่อนะอย่าตาม
เรา เราพักก่อนไหม
นะ อ่ะ พักสักครู่ก็ดี
จะ
มาช่วงช่วงที่สองใช่ไหมครับ
จะพาไป
สองหรือสามฮะ
สามฮะช่วงที่สามนะครับ
จะพาไปล่องใต้สักหน่อย
เดี๋ยวที่จำช่วงได้ไหมช่วงไหน
โอ้ยช่วงไหนก็เหมือนกัน
ลืมช่วงสนอไปเลยเหรอยังไม่จบเลย
จะพาไปล่องใต้หน่อยหนึ่ง
แต่เสียวอ่ะคุณ
เออไม่เสียว
เสียว
เสียวทำไมอ่ะ
เขาอยู่แค่นี้เอง
เอาพวกกันบ้านเดียวกัน
เชื่อคุณได้เลย
เดี๋ยวไปทานข้าวกับเที่ยงกับท่าน
อ๋อเหรอ
ท่านจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวปลา
อ๋อเหรอ
อยู่ใกล้ๆกันร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ย
เมื่อวานนี่ยังโทรเล่นกับผมอยู่เลย
อ่านั่นแหละ
บอกไอ้ไงวะไอ้ทอนมึงสบายดีเหรอวะเออกูก็เท่านั้นเท่าเดิมว่าทำข่าวอยู่ว่าไอ้เหนาะเป็นไงบ้าง งงไหม เพื่อนผมชื่อเหนาะแต่ไม่ใช่สนอ
ใช่
เราก็เรียก ไอ อี กันได้แต่กับท่านนี่ไม่ได้นะ
เฉพาะชื่อสนอเทียนทองมีถึงสิบสามคน
เห็นไหม
ทั่วประเทศ
นะเพื่อนผมมีอยู่หนึ่งในสิบสาม
นามสกุลเดียวกันนะเขียนไป
อ๋อพูดนามสกุลด้วยใช่ไหมฮะถ้าสนอนี่เยอะมากเยอะมากครับ
ใช่นะ มีพ้องกับนามสกุลอันเดียวกันอีกเขียนเหมือนกันเลย
อืม
ชื่อสนอเทียนทอง สิบสามคน
แต่ว่าเวลาเพื่อนเราชื่อคล้ายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ ที่น่าเคารพอย่างท่านสนอเงี้ยเราไม่แทบจะมาเรียกไอ้ไม่ได้นะคุณ
เราพูดไม่ได้
มันใจเรามันบอกว่าเฮ้ย มันมีผู้ใหญ่ชื่ออย่างนี้อยู่
เออไม่ได้เรา
เราเลยเปลี่ยนเขาเป็น
เรามัน
ชื่อธรรมดาไป
เราเคารพคุณวุฒิวัยวุฒิ
อืม
อย่างน้อยก็
ยศยศวุฒิ
<laughs> ก็พาไปเรื่อง เรื่องพลังงานนะครับ ผมดู วันนี้กับผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบพลังงานก็น่าจะเป็นจิตจลักษณะให้มัน เอายังไงก็เอากันนะนะ แต่ประเทศจีนวันนี้ประเทศ ประเทศเยอรมันเขาก็มี เป้าหมายเขานะเขาบอกว่าภายในกี่ปีกี่ปีกี่ปี โรงงานไฟฟ้าพลังงานปรมาณูจะต้องเลิกสูญสลายไปจากเยอรมัน ขนาดเขา แดดก็ไม่ค่อย ไปส่องเท่าไหร่เขาก็ยังมี หลังคามุงด้วย ด้วยด้วยโซลาร์เซลล์
เขาใช้โซลาร์เซลล์ไปที่ตั้งเลย
นะครับ แม้แต่อเมริกาวันนี้กำลังพัฒนาเครื่องบินด้วย พลังแสงอาทิตย์เขาก็ไปไปแล้ว
คุณจะขึ้นไหมเนี่ย
แต่มาอัศจรรย์ออกไปขึ้นขึ้น
ฮะ เกิดอาทิตย์ดับ
ไม่เป็นไรผมเตรียมร่มไปด้วย
แล้วบ้านประเทศเราไปครับเป็นสิบสิบชั่วโมงไง
ไม่ห่วงแล้ว
นั่งบนเครื่อง
ผมก็นั่งจากอุบลไปทุ่งกุลาร้องไห้นี่
อ๋อเหรอ
แดดตลอด
อเมริลา ไม่ใช่อเมริกา อเมอเมริลา คือทุ่งกุลาไงฮะ
เออ คืออย่างนี้ครับเมื่อวานก็มีการทำประชาพิจารณ์กันที่ ที่ตำบลควนกาหลงเห็นไหม แสดงว่าควนใหญ่มากกาขนาดหลงนะ
เขามีดอก
อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
อืม
หมู่ที่ห้านะครับ ก็เนื่องจากว่าบริษัท
ควรเนี่ย คำว่าควรของทางใต้คือหมายว่าทาง
เป็นเนินเป็นเนิน
อ่าทางเป็นเนิน
เป็นเนินเป็นเนิน
นะฮะ นั่นน่ะทางขึ้น
อีสานเรียกว่าโนน
ควร
โนนหมากมุ่นทำนองนี้นะ
มีมีเนินขนาดนี้กาบินไปไม่ถูกทางเลยกาเลยหลง
อืม ควนกาหลงแต่ควนมันใหญ่ไง
ดอกกาหลงก็มีนะดอกไม้
แล้วคนชื่อกาหลงอ่ะ
ใช่มี
สวยไหม
สมบูรณ์ยังหลงเลย
<laughs> ก็เนื่องจากว่าบริษัทนะครับบริษัท iPower and Energy จำกัดนี่ เขา ไปซื้อที่ดินไว้แล้วก็อยากจะไปสร้างโรงงานชีวมวล ที่ห้าตำบลควนกาหลงนี่แหละ ตามหลักกฎหมายก็บอกว่าให้ทำประชาพิจารณ์ก่อน
อืม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับก็มีบริษัทเขาก็ไป ตั้งเวทีเชิญพี่น้องประชาชนมา ฟังคำประชาพิจารณ์ แต่ปรากฏว่าก็มีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งไปตั้ง โทรโข่งอยู่ข้างนอกเลย ติดหลังคารถเลย
อืม แสดงความไม่เห็นด้วย
ข้างนอกก็บอกว่า ทำไมจะมาต้องตั้งที่บ้านฉันล่ะ บ้านฉันมันเหมาะสำหรับทำการเกษตร มีบางคนนะครับเขาบอกว่าบ้านเขาเองนี่ อายุตัวอย่างอย่างนายประจนชมพูอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับอยู่หมู่ที่ห้านี่แหละ
คนดีหรือเปล่าเนี่ย
ครับคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นแกนนำ เขาบอกว่า หลังจากทราบข่าวว่าจะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล เขาก็เร่งหาข้อมูล ปรึกษาหาการทางกันว่า เอ๊ะมันเป็นยังไง ก็ทราบมาว่า มีกรมพลังงานก็ให้ความรู้มา ว่า มันเป็นพลังงานทางเลือกอย่างหนึ่งนะ มีมลพิษน้อยมากอะไรทำนองนี้นะครับก็เอามาอ่านแหละ แล้วอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าทางราชการไม่เคยมาชี้แจงเลยว่า ถ้ามีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังชีวมวลนี่มันมีผลดียังไงผลเสียยังไงมันกระทบต่อประชาชนยังไงบ้างไม่เคยมีใครมาพูดเลย
อืม
และเขาก็บอกว่าบ้านเขาเองนะนะครับ มีมีน้ำตก สวยงามถึงสามแห่งด้วยนะ
ครับคนกาหลงฮะมีครับ
เอ้แต่เคยไปไปแล้วไปชวนผมเลย
รู้รู้รู้ ตอนนั้นคุณยังเด็กอยู่
บอกว่ามีน้ำตกสายใจ
อืม
มีน้ำตกทาราสวรรค์
อืม
แค่ทาราสวรรค์ก็น่าจะสวยงามนะน้องโดมนะ
สวยครับ
ครับ
เพราะยังไงตั้งชื่อตาม
เขาสูง
สายน้ำนี่แหละ
สูงแล้วก็ไหลมาตกลงมา
แล้วมีน้ำตกดาวกระจาย ฟังดูน้ำตกสายใจน้ำตกทาราสวรรค์น้ำตกดาวกระจายพูดแค่นี้ ท่านผู้ชมก็อยากจะไปแล้วเหมือนกันอยากจะไปเที่ยวนะไปอาบน้ำเย็นๆนี่แหละ
ครับ เราจัดไปกันไหมล่ะ
คุณประจนอยากจะไป
เจอท่านผู้ชมไปด้วย
คุณประจนชมพูก็บอกว่า ขณะเดียวกันสังคมในจังหวัดก็บอกว่า จังบ้านเขานี่นะครับหมู่ที่ห้านี่